เป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วสามารถเข้าระบบสมาชิกของบริษัทง่ายๆผ่าน LINE OA ของสายงาน BIG ครับ ที่เห็นเป็นเมนูสีเขียวด้านซ้าย คือการเข้าระบบสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ เมื่อเข้าระบบไปแล้วเมนูรายงานจะเป็นเมนูที่ใช้บ่อยที่สุด เราสามารถดูรายงานข้อ 1 ดูข้อมูลทีมงาน ในรายงานจะบอกจำนวนลูกทีมที่เราแนะนำติดตัว และปริมาณลูกทีมตลอดทั้งสายงาน โดยแบ่งออกเป็น 3 สถานะ สถานะ A คือสมาชิกที่อยู่ในสายงานของเรา สถานะ B คือสมาชิกที่เราแนะนำเข้ามา แต่ปัจจุบันระดับสมาชิกเท่ากับเราหรือสูงกว่า และแยกสายงานไปจากเราแล้ว สถานะ C คือสมาชิกที่แยกสายงานจากลูกทีมของเรา แต่ก็ยังคงอยู่ในสายงานของเรา และแบ่งข้อมูลการรับรายได้จากสายงานออกเป็น 3 สีได้แก่ สีเขียวคือสมาชิกที่เราแนะนำติดตัว สามารถรับรายได้ค่าแนะนำและค่าสายงาน สีชมพูคือสมาชิกที่แยกสายงานไปจากเราแล้ว สามารถรับรายได้เพียงค่าแนะนำอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีสีคือสมาชิกของลูกทีมเรา สามารถรับรายได้เพียงค่าสายงานอย่างเดียวเท่านั้น ในรายงานเวอร์ชั่นเก่าสำหรับสมาชิกระดับ 6 อาจจะมองไม่ออกว่าใครแนะนำใครเข้ามาในระบบ ซึ่งเราสามารถดูได้ละเอียดมากขึ้น ในรายงานข้อมูลสมาชิกเวอร์ชันใหม่ แม้จะเป็นสมาชิกระดับ 6 ก็จะเห็นว่าเขาแนะนำสมาชิกคนไหนเข้ามาในระบบ โดยจะมีเครื่องหมายลูกศรสามเหลี่ยมอยู่หน้าชื่อผู้แนะนำครับ